ตอนนี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะเขาเตรียมที่จะพัฒนาระบบการไฟฟ้าในเมืองใหญ่ค่ะ นับว่าเป็นเรื่องที่ดีของพวกเราทุกคนนะคะคุณผู้ชมเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี้เองค่ะบริเวณอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีนครราชสีมาคุณสมพงษ์ปรีเปรมผู้ว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดจ่ายระบบไฟฟ้าใต้ดินโคราชมหานครไร้สายบริเวณถนนราชดำเนินช่วงที่ 1 ตามโครงการพัฒนาระบบไฟฟ้าในเมืองใหญ่ระยะที่ 1 ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเพื่อปรับปรุงให้มีทัศนียภาพที่สวยงามแล้วก็มีการรื้อถอนเสาไฟฟ้าต้นสุดท้ายนะคะบริเวณราชดำเนินที่ 1 โดยมีคุณจรัสชัยโชคเรืองสกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาคุณสุรวุฒิเชิดชัยนายกเทศมนตรีเทศบาลนครนครราชสีมาแล้วก็ชาวโคราชมาร่วมกันเป็นสักขีพยานนี่คือต้นสุดท้าย
ครับ
ต่อจากนี้ไปชาวโคราชจะไม่มีเสาไฟให้รกสายตาอีกแล้ว
ลงดิน
อื้อฮือ
ลงดินหมดเลยอยากจะได้แบบนี้บ้างจัง
ฮะ
เออ
นำร่องไปก่อนเลยค่ะคุณผู้ชมโดยคุณสมพงษ์นะคะท่านผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบอกว่าในส่วนโครงการพัฒนาระบบไฟฟ้าในเมืองใหญ่ระยะที่ 1 วงเงินลงทุนทั้งสิ้นหมื่นล้านนะคะ
ครับ
11,668.56 ล้านบาทค่ะมีพื้นที่ดำเนินการทั้งหมด 4 แห่งได้แก่เทศบาลนครเชียงใหม่เทศบาลนครราชสีมาเมืองพัทยาแล้วก็เทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะเพื่อเป็นการเพิ่มความมั่นคงและความเชื่อถือในระบบไฟฟ้าในเมืองใหญ่ควบคู่กันไปกับภูมิทัศน์ที่เป็นระเบียบเรียบร้อยมีความเป็นเมืองที่ทันสมัยการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่งการส่งเสริมการท่องเที่ยวในแต่ละจังหวัดเนี่ยจะให้มีการนำสายไฟก็คือเอาสายไฟลงดินให้มากกว่า
อืม
1 จุดอันนี้ดีอันนี้เห็นด้วยเลยค่ะแล้วก็จะขยายพื้นที่ให้ครอบคลุมมากกว่าเดิมนะคะพร้อมมุ่งมั่นพัฒนาระบบการจำหน่ายไฟฟ้าอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลา 60 ปีของการดำเนินงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้มีความมุ่งมั่นพัฒนาระบบจำหน่ายไฟฟ้าอย่างต่อเนื่องจัดทำโครงการพัฒนาระบบไฟฟ้าในเมืองไทยเพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือแล้วก็สร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อสายตาชาวต่างชาติช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวของนครราชสีมาอย่างยั่งยืนด้วย
ครับ
เห็นแบบนี้แล้วคนกรุงเทพบอกได้คำเดียวว่า
อื้อฮืออิจฉา
<laughs> อยากให้ลงดินทุกที่เลยเนาะ
<chuckles>
ฮะ
เออ
เพราะว่าเอาจริงนี่ยังนึกภาพพอเห็นสายไฟปุ๊บมันจะนึกถึงเสาระโยงเลยมันสายอ่ะคุณ
อา
เออ
กระจุกยุ่งเหยิงแบบ
รกๆหน่อยอะ
บางจุดนกทำรัง
เนี่ยแล้วเขามักจะเล่
อืม
<chuckles>
นมุกกันวันนี้พอดีวันเสาร์
ทำไมครับ
ครับ
เขาก็จะไปถ่ายรูปเสาที่มีสายเยอะๆอ่ะแล้วก็จะบอกว่าวันเสาร์นี่ยุ่ง
อืม โอ้โฮ
เสาร์นี่
โอ้โฮเออๆ
เออเสายุ่งจริง
เสาร์นี่ยุ่งจริง
ยุ่งทุกเสาร์อะนะ
ครับ
ครับ
ๆดีจังเลยค่ะ
อืมอ้าวทาสแมวครับดูอยู่